สวัสดีค่ะพบกับช่อง AW Channel นะคะ ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการจองหอพักของมหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติสกลนครนะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดที่เยอะแยะ แล้วก็มีหอพักทั้งเป็นหอพักใน หอพักเครือข่าย และก็หอพักนอก แต่ในคลิปนี้เราจะพูดกันในหอพักในกับหอพักเครือข่ายเท่านั้นนะคะ โอเคว่าจะมีการจองแบบไหนรูปแบบการจองยังไง โอเคเราไปดูกันค่ะ แล้วก็กรุณาดูให้จบสักนิดนึง เพราะว่าถ้าดูไม่จบนะคุณผู้ชมอาจจะขาดแล้วก็ไม่รู้เรื่องในบางส่วนนะคะ โอเค ไปดูกันไป โอเคค่ะ เรามาพูดเรื่องหอพักกันก่อนนะคะ หอพักเนี่ยในมหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติสกลนคร จะแบ่งเป็นหอพักในหอพักเครือข่ายแล้วก็หอพักนอก ส่วนหอพักนอกเราจะไม่คุยกันนะคะ เราจะพูดแค่หอพักในกับหอพักเครือข่าย โอเค หอพักในจะมีอยู่สามหอแบ่งเป็นหอพักชายหนึ่งหอ แล้วก็หอพักหญิงอีกสองหออ่ะหอพักชายนะคะ ชื่อว่าหอพักอินทนินอ่ะหอพักนี้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าพักนะคะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อเทอมนะคะหนึ่งเทอมจะมีอยู่ประมาณสี่เดือน สี่พันห้าร้อย บาทก็จะจ่ายเป็นค่าหอพัก สี่พัน อีกห้าร้อย บาทเป็นค่าสาธารณูปโภคก็คือค่าน้ำค่าไฟนะคะ คือค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเราไม่ต้องเสียนะคะ เราจ่าย ห้าพัน บาทปุ๊บเสร็จเลย สี่เดือนเราก็ไม่ต้องจ่ายอีก จ่ายแค่ สี่พันห้าร้อย บาท แบ่งเป็นค่าหอพักกับค่าน้ำค่าไฟ ห้าร้อย บาทนะ โอเค พักได้สี่คนนะคะ สี่คนเนี่ยที่เราพักก็คือว่าเราจะใช้การรัน เราเป็นการสุ่มอะไรประมาณนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะอยู่กับใคร ถ้าเราอยากอยู่กับเพื่อนก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยพักจองหอพักพร้อมกับเพื่อนเวลาใกล้เคียงกับเพื่อนก็ได้อยู่กับเพื่อนนะคะ อันนี้เจ้าของคลิปก็ทดลองมาแล้วก็ได้อยู่กับเพื่อนนะคะ ก็ไปอยากอยู่กับเพื่อนก็ชวนกันแล้วก็จองพร้อมกันไปเลยนะคะ โอเค อันที่สองคือหอพักหญิงชื่อว่าหอพักนนทรีนะคะ หอพักนนทรีก็ราคา สี่พันห้าร้อย บาทต่อเทอมเหมือนกันนะคะ เหมือนกับหอพักชายอินทนินเมื่อกี้นะคะ ก็คือ สี่พัน บาทจะอยู่ที่อ่าเป็นค่าหอส่วนอีกห้าร้อยบาทค่าสาธารณูปโภคนะคะ พักได้สี่คนเหมือนกันนะคะ ก็ต่อไปอันที่สามก็คือหอพักตาลฟ้า อันนี้หอพักตาลฟ้านี่จะแตกต่างกันก็คือกับสองหอพักที่แล้วก็คือหอพักตาลฟ้าจะค่าพักอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ ห้าพัน บาทเป็นแบ่งเป็น สี่พันห้าร้อย บาทเป็นค่าหอพักอีกห้าร้อย บาทค่าสาธารณูปโภคนะคะ พักได้สี่คนเหมือนกันนะคะ โอเคก็คือค่าสาธารณูปโภคก็คือเหมือนกันเลยก็คือค่าน้ำค่าไฟเราไม่ต้องจ่าย เราจ่ายแค่ห้าร้อยบาทจบนะคะ แค่นี้พอนะคะ ประมาณนี้ โอเค หอพักเครือข่ายมาที่หอพักเครือข่าย หอพักเครือข่ายคือเป็นมีอยู่ห้าหอพักนะคะ หอพักเครือข่าย เป็นหอพักบ้านแกะยิ้มนะคะ เป็นหอพักหญิงล้วน อ่าเป็นห้องแอร์นะคะ ห้องแอร์ ทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ห้าพัน บาทต่อเทอมนะคะ พักได้ หนึ่งถึงสอง คน อืมค่าไฟฟ้าหน่วยละเจ็ดบาท ค่าน้ำก็หน่วยละเจ็ดบาทนะคะ ค่าประกันของ ค่าประกันของเสียหายอีก สามพัน บาทต่อห้องนะคะ ต่อห้อง ค่าอินเทอร์เน็ต หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ อันนี้พักได้หนึ่งหรือสองคนก็แล้วแต่คุณผู้ชมว่าจะพักคนเดียวหรือว่าจะชวนเพื่อนมาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ หอพักเครือข่ายต่อไปคือหอพักบ้านแสนสุข กับหอพักคิตตี้นะคะ หอพักบ้านแสนสุขเนี่ยเป็นหอพักชายล้วน ส่วนหอพักคิตตี้จะเป็นชายและหญิง อันนี้เขาจะเหมือนกันนะ อันนี้รวมกันเลย ก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อห้องต่อเทอมนะคะ ห้องนึงก็อยู่ได้หนึ่งหรือสองคน ค่าไฟฟ้านะคะ หน่วยละเจ็ดบาท ค่าน้ำหน่วยละเจ็ดบาท ขั้นต่ำหกสิบบาทต่อคนต่อเดือน ค่าประกันของเสียหาย สามพัน บาทต่อห้องนะคะ โอเค อยู่ประมาณนี้ ต่อไปหอพัก โอเคค่ะ หอพักเชลวีนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อห้องต่อเทอมนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ยจะเป็นห้องพัดลมนะคะ อยู่ได้ หนึ่งถึงสอง คน หนึ่งหรือสอง คน ส่วน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะเป็นห้องแอร์อยู่ได้ หนึ่งหรือสอง คนเหมือนกันนะคะ ค่าไฟหน่วยละเจ็ดบาท ค่าน้ำก็หน่วยละเจ็ดบาท ขั้นต่ำห้าสิบบาทต่อเดือน ค่าประกันของเสียหายนะคะ ห้องพัดลมจะอยู่ที่ สองพัน บาทต่อห้อง ส่วนห้องแอร์อยู่ที่ สามพัน บาทต่อห้องนะคะ จะมีค่าเป็น ค่าเน็ตด้วยนะคะ ค่าเน็ตเนี่ยจะเป็นบัตรราคา หนึ่งร้อย บาท ใช้ได้ ห้า วันนะคะ ไม่จำกัดชั่วโมง ส่วนบัตรราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ใช้ได้ สามสิบ วัน หกสิบ ชั่วโมงนะคะ อันนี้จะเป็นค่าเน็ต และแต่ว่าจะจ่ายหรือจะไม่จ่าย ส่วนหอพักพัสวิวนะคะ จะเป็นหอพักหญิงทั้งหมดหญิงล้วนนะคะ ก็จะคล้ายๆกับหอพักเชลวีนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อห้องต่อเทอม ค่าไฟฟ้าหน่วยละเจ็ดบาท ค่าน้ำก็คล้ายๆกันนะคะ แต่จะแตกต่างกันที่ค่าเน็ตนะคะ จะเป็นบัตรรายวันนะคะสำหรับหอพัก พัสวิวนะคะ เป็นบัตรราคา สามสิบ บาทนะคะ อันนี้รายวัน สามสิบ บาท รายสัปดาห์ หนึ่งร้อย บาท รายเดือน สามร้อย บาทนะคะสำหรับเป็นค่าเน็ตเป็นบัตรเอา โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับหอพัก อืม เราจะมาคุยกันต่อ เป็นเรื่องของวิธีการจองหอพักแล้วนะคะ วิธีการขอจองหอพักจะไปที่เว็บนะคะ โอเค เว็บเราจะ อยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ไปสมัครไปจองได้ จะเป็น อ่า เขาให้จองทางเว็บไซต์เท่านั้นนะคะ โอเค ถ้าอยากอยู่กับเพื่อนก็จองพร้อมกับเพื่อนนะคะ เวลาเดียวกัน จองเสร็จนะคะ ก็ชำระผ่านธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะคะ ระบบอินเทอร์เน็ตจะ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไปจ่ายเงินเสร็จแล้วนะคะ ระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ จะขึ้นสถานะวันถัดไปนะคะ โอเค โอเคแล้วค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมต้องสังเกตนะคะ ก็คือ ถ้าไปจ่ายเสร็จแล้วเนี่ยทางธนาคารเนี่ยเขาจะให้มาเป็นใบแบบนี้เนี่ย อ่ะเป็นใบประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องสังเกตนะคะว่ามันเลขบัตรประชาชนของเรามันถูกไหมอยู่ตรงแถวๆตรงนี้ เลขบัตรประชาชนถูกไหม แล้วก็เลขอ้างอิงนะคะ ก็คือเลขอ้างอิงจะอยู่ประมาณแถวนี้นะคะ ประมาณว่าหกสามหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์นะคะหกสามหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์มันจะอยู่ตรงนี้แถวๆนี้ นะคะ ก็ดูได้นะคะว่ามันถูกหรือเปล่า อ่า มันจะขึ้นมาเป็นใบนี้นะ อันนี้เอาเอาเอาไปใกล้ไม่ได้ เอาใกล้แล้วเถอะโอเค อ่านี่ประมาณนี้ ค่ะ เอาไปใกล้ไม่ได้เดี๋ยวเห็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ โอเคนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกในหอพักในนะคะ ในหอพักในสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือ อ่า โอเค จะขึ้นตรงนี้นะคะ มันจะเยอะเกินไป โอเค จะขึ้นตรงนี้ให้ โอเคนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกเสร็จแล้วก็คือสิ่งที่ต้องเตรียมมานะคะ ก็คือเป็นผ้าห่มอันนี้ ผ้าห่ม ผ้าปูที่นอน หมอน ปลอกหมอนนะคะ ของใช้ส่วนตัว ไม่อนุญาตให้ใช้รถจักรยานยนต์นะคะ จะ นิสิตใหม่ปีหนึ่งจะใช้ จักรยานสีขาวนะคะ ที่เขาจะให้เรานะคะ ในการขับขี่ไปไหนมาไหน นะคะ สิ่งที่ไม่ ห้ามเอามาอีกก็คือไม่ให้อนุญาตไม่อนุญาตให้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภทนะคะ ยกเว้นคอมโน้ตบุ๊กโทรศัพท์ พัดลมแล้วก็โคมไฟแค่นี้นะคะ โอเค หลายคนจะสับสนนะคะว่าจะได้อยู่คนเดียวไหมอันนี้คือถ้าเป็นหอพักในเขาจะรวมกันนะคะสี่คนประมาณสี่คนนะคะ อยู่ในหอพักนั้น นะคะ ไม่ได้อยู่เดียวคนเดียวนะคะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันใหม่สักนิดนึง โอเคนะคะ แล้วก็ เวลาที่สมัครเสร็จแล้วนะคะ จองหอพักเสร็จแล้ว ก็จะได้ใบอันนี้ อันนี้คือไปจ่ายที่ธนาคารจะได้ใบประมาณนี้นะคะมา แต่ก่อนที่จะไปจ่ายธนาคารเนี่ย เราจะได้ใบ เป็นใบเข้าจองหอพักนะคะ อันนี้หนังสืออนุญาตเข้าหอพักนะคะ จะหน้าตาประมาณนี้ นะคะ ก็ อันนี้เอาไปกรอกตอนเอาไปกรอกเสร็จแล้วก็ยื่นให้เขาตอนรายงานตัวเข้าหอพักนะคะ อันนี้ แล้วก็จะมี ระเบียบหอพักนะคะ เป็นลิงก์ ตอนที่เราสมัครเสร็จแล้วจะมีระเบียบหอพักมาให้ด้วยนะคะ ก็อ่านๆกัน ก็ส่วนมากก็ไม่ให้ธรรมดาเรื่องปกติก็คือไม่ให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไป ไม่ให้สูบบุหรี่จัดงานสังสรรค์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นเรื่องปกติทั่วไป นะคะ แล้วก็อันนี้เราไม่ต้องไปส่ง ไม่ต้องไปไอ ส่งไปรษณีย์ไปให้มหาลัยไม่ให้ไม่ไม่ต้องไปนะคะ เราก็เก็บไว้ตอนไปรายงานตัวเข้าหอพักก็ถืออันนี้ไปแล้วก็กับใบ ตรงนี้นะคะ ใบนี้ไปด้วยนะคะ ใบ ระเบียบเข้าหอพักไอ รายงานตัวเข้าหอพักกับใบตรงนี้แค่นี้นะคะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับนิสิตใหม่ที่จะเข้า เรียนในมหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติสกลนครนะคะ ก็จะประมาณนี้โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะให้นะคะ แล้วก็ อี พี ต่อไปเราจะมีเกี่ยวกับ การรีวิวเข้าเข้าเรียนคลิปเกี่ยวกับมหาลัยนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ